Diamond นะครับ
โอ้โห diamond เลยฮะ
ตก Diamond นะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแบบเล่นชิวๆไงคุณ
ไดมอนด์ที่เป็นร้านบุฟเฟ่ต์ไหม
แต่น้ำตาไหลใช่ไหม
<laughs> ไม่ไหลไม่ไหล
อ้าวแล้วร้านบุฟเฟ่ต์ผม ต้องมีดาบช่องเนี่ยต้องมีดาบช่องนะต้องให้ดาบช่องกับสาวสักคนนะ
โอ้โหช่องผมไม่มีสาวสิ
โอ้ย
ไม่ เดี๋ยวสองคนนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยแปลกๆ
โอ้
โอ้โฮ
ไอ้แดง
โอ้
ไอ้
โอ้โฮ
โอ้
แดงก็แปลก
โอ้ พอแล้วไม่อยากเล่นแล้ว
พี่ผมกลัวคนเดียว
<laughs>
โอ้โห
โอ้ยน่ากลัวมาก <laughs> น่ากลัวมากนะ
18
อะไรวะน่ะ
นักแข่งสักคนอีกนะ
สตรีมเมอร์หรือเปล่าผมไม่ทันดูเลยเมื่อกี้
พี่ไปแอบ ไปแอบตรงไหนดีพี่บอกผมที
เป็นไม่ได้สูง
snipe เขาไหม snipe เปล่า
เป็นพี่ๆๆทำไมมันเยอะจังอะพี่
ฮะ
พี่ดูทางขวาดิ
มันเข้าไปทางนู้นไม่ใช่เหรอ ไปจิ๊บจิ๊บสาคุณแอสตันหน่อยจิ๊บจิ๊บ
ผมเป็นจิ๊บจิ๊บอะเป็นนกอะลองจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
เมื่อกี้ผมเห็นพี่ นี่
จิ๊บจิ๊บหืม
บุกไปหาคุณนะ
แตกพี่
111ฮะ เอ้าคุณไม่ตายได้ไงอ่ะ โอ้โหผมกระตุกคุณ
ไม่
เฮ้ยไปเร็วพี่
ฮะ
พี่มันมาแล้วพี่
ผมกระตุกอ่ะ
ขออีกทีได้ไหมขอที่เดิมได้ไหม
ที่เดิมใช่ไหมได้ได้ได้
ได้ๆพี่
อันนี้ใครน็อกคนแรกเลี้ยงข้าว
อุ้ยได้ครับผมวิ่ง
ได้
เอาคนแรกผมจะเงียบทั้งเกมเลยพี่เกมหน้า
ต่อยไม่โดนต่อยไม่โดน <laughs> ต่อยไม่โดน
อ่าคุณตั้น ผมไม่เจอใครเลย
บิดช่วยด้วย
ก็ผมสองคนแล้วนะ
เฮ้ย
พี่จ๋า
สองตี้เลยนะ
พี่มีอีก ข้างบนมีตี้มีคนบนหัวมี
โอ้โหตรงผมก็มี กระสุนผมหมดแล้วคุณ ผมจะไปชุบคุณบีด ตอนนั้นผมไม่มีกระสุนนะ
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบบิด
ได้มันอยู่ตรงนี้เลยนะ ผมไม่มีกระสุนเลยคุณ
ไม่ work ไม่ work
ผมครบให้ไม่ได้นะผมไม่มีกระสุนนะ แอชหนึ่ง น็อก
สวยสวยสวย
ผมไม่มีกระสุนแล้ว สวยครับ
ห่างกันสักพัก
โอ้โหผมไม่กระสุนเลย
สุบได้สุบได้สุบได้ ไม่ไม่ ไม่ได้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  แค่ตัว
น้องหนึ่งฮะ ไม่นะคุณบิน
<laughs> กูตายแล้ว กูท้อพี่
โอ้โห
คุณบินอยู่ไหนอะ
บิดตายแล้ว
ไม่หากล่องคุณบินไม่เจอ
อยู่ข้างในครับ
อะไรผมตามมาละ แต่เมื่อกี้คุณแอตตันบอกโอเคดิใช่ไหม ไอ้ใครน็อกคนแรกเลี้ยงข้าว
อุ้ยได้ครับผมวิ่ง
อุ้ยได้ครับผมวิ่ง
เขาเซ็กเซต
Idiot with a firearm here.
ครับ
ไปไหน
มันอยู่แถวๆคุณตั้นเมื่อกี้
ทำไมไม่ตาย ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ อะไรเมื่อกี้ว่ามุกหรือเอ้ยคนมา โอ้เขาซิปต่อหน้าผมแล้ว
สงสัยต้องเล่นละ โดนเล่นจริงโดนเล่นจริง
ผม จริง ฝากด้วยคุณบิน
อยู่ไหนอยู่ไหน
<laughs> น็อกหนึ่ง ก็เอาแตก นี่นะครับพลังของปิง
เขามีเคเบิลด้วย
เฮ้ยเคเบิล
จริงเหรอ
ครับ
ไหนนะผมยังไม่เห็นผมยัง
เคเบิลทีวีป่ะ
อ๋อนั่นเคเบิล
อีกแล้วเหรอ
ผมก็เดินมาไกลนะ
อยู่ตรงคุณบิดแน่เลย
เฮ้ยคุณพี่
<laughs> อุตส่าห์ขึ้นมาช่วยเอ้า ก็แตกหนึ่งฮะเอชแชทหนึ่งนะ โอ้โหไลฟ์ไลน์ใช้อันนี้พอดี น็อกหนึ่งฮะ
ผมว่าแปลกๆ ขึ้นไปแล้วคุณพีขึ้นไปแล้วคุณพีอยู่คนเดียว
อ๋อ ตั้นชุบคุณบิดได้นะหรือเปล่าโอเคไม่ได้ละ
ไม่มีคนลงมาพี่
ก็แตกนะ สวยครับ
สวย
โอ้โหใครวันทริปนะ
ดีกว่า
แต่คุณบิดมาก่อนคุณไม่ได้
วงมาแล้วผมไปชุบในวงก็ได้
ดูดับยูให้เลย
เดี๋ยวให้ปิดตายเลย
ไม่คือแบบเราขาดแคลนกันไม่ได้อะ
บ้า
หน้าผมหน้าผม
<laughs> ระวังนะโซนแรงอยู่ โอเคผมเห็นละ
โอเคจ้า
ผมตายวงผมตายวงตายวง
โอ้โหเหลือหนึ่งมันรุดเกาะทันมาเลย
เอ้ามันไปกับผมนะ
ใช่มันโอเคผมก็ไปด้วย
กลับไปเอากลับไปเอากลับไปเอาฮิชิว
ช่วงคุณบิดแบกเอง
เอามันมาหาแล้วมันมาหาแล้ว
โซนต่อไปโซน3เลยนะคุณ
เราถึกมากเลยครับพี่ <chuckles>
นี่เนี่ยสองก่อนนะของดี
เดี๋ยว
อันไหนอะพี่หาไม่เจอ <chuckles>
อีกกองอีกกอง
จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าอีกนิดนึง ไม่ทัน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยไม่ทันเฮ้ย
แต่ผมตายวงก็ได้ป่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
ครับเมดก็ได้ครับเมดก็ได้
ครับผิวครับ
ครับเมดก็ได้
เออมีคัตติ้งอีกอันเนี่ย
ให้มันมีที่ครับอีกอัน
อ้าวพี่ใช่เหรอ
อันขวา
แต่ผมว่าไม่ทันนั่นน่ะตายก่อนหรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รอด
ไม่มีแล้วหมดแล้วเหรอ
ไม่รอดหมดเลย
เหมือนไม่มีเลย
เหงาเลยไม่ได้เหมือนไม่มีนะไม่มีเลยจริงๆ ตอนนี้น่าเบื่อมากอะใครลงน่ะ
พี่เกิดอีกตี้พี่ซ้ายมือเราใกล้ๆเลย
ได้ครับ ลอง ก็แตกงั้นตอนนั้น อีกตี้ก็ยิงเขาอ่ะ
เฮ้ยข้างในเหรอ
หลังหลังมา
มันพี่วิ่ง
เอามาเหตุการณ์นี้มันคุ้นๆ โอ้โห ผมตายเลยก็ได้ลูกพี่
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป
ที่เดิมฮะตอนนี้แบบตรงนี้ต้องฟูแน่ๆ
ได้
โอ้โห เอ้า โอ้โห มีแค่เรฟตัวท้ายนะคุณ ผมน็อกสองมาแล้ว นะครับ อ้าวทำไมไม่ตัด
หาตัว
<laughs> แล้วกล่องหาย นะครับ
สวย เฮ้ยผมกระโดดไม่ติด
Putting up some amped cover.
เอ๊ะ
มันอยู่ตรงนั้นนะมันจะชุบเหรอ669ออฟเทน
Reloading.
ตายฮะตายโอ้โหกลางอากาศเลย
รอดได้กันเนี่ย
พี่ชิวนะ
Checking here for loot. Inside the next ring.
หน้าผมรอดหนึ่ง
พี่ก่อนแตกโลมากโลมากคิดพี่โลมาก
Fool spotted.
โดน
นะครับอ้าวอีกตี้เหรอ
อ่ะยังไม่หมดเลย
อ๋อ ก็แตกนะเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
Shooting at me.
โอ้โหผมปืนเดียว
ไปดอกไปดอก
ตาม นะครับ เอ้ผมว่าผมเริ่มชอบ G7 แล้วเริ่มมาแล้วความรู้สึก
สวย
ผมหล่อนะครับผมผู้ชาย ไม่เป็นไรฮะ
หล่อจังเลย ใครก็ได้ฝากไปเก็บเหลืองๆหน่อย
เหลือง
กล้วยป่ะครับ
ที่เกียจเดิน
อ๋อ
ใช่กล้วย
เมื่อกี้แกแบบหยิบกล้วยมาให้แล้ว
รอคุณรันมาแบกผมอยู่นะ
คนยิงมาจากโน่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชาร์เฟล
อะไรเพื่อนเหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้คุณ
แอบพี่
ก็แตกหนึ่งนะแอชโลมากแอชลงมากใช่ใช่ครับใช่
หลังผมเหรอ
ก็แตกเอ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง แต่ด้านบนไม่ใช่นะ
โอ้ เดี๋ยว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 ตรงนี้ใครเนี่ย
พี่ผมช่วยไม่ได้
เอาละฮะ
ลงมาแล้ว
Cry if you want to.
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปไม่นึงคุณ หิวปั๊บ
ก็ให้โอ้
เออลองฮะ ที่นี่อันตรายฮะ63นะตัวชาร์เฟล
ตรงนี้มันดุ
Reloading.
เอ๊ะผมมันได้ยินเสียงใต้ตีนเหรอ
ใช่จริง
Holy bloody crap.
เสียงใกล้มากอะ
อ๋อฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ใต้ตีน
อ๋อ ฝั่งนี้เขาดูสนุกมากเลย เอ้ยไหนฮะโอ้ยโอ้ยด้านหลังมีสัน
Attacked by another squad.
ลองหลังนะคุณ
Enemy spotted.
เล่นปกติมันแรงแหละมันยัดนะ ชาร์จนะชาร์จ
Putting up some amped cover.
เดี๋ยวนั้นก่อแตกนะ
Enemy shield cracked.
น็อกหนึ่งฮะ
คุณตี้เหรอ
น็อกหนึ่งของตีนี้นะ
ผมออกมานะซ้ายยิงอะพี่
<laughs> ได้ ทำไมอยู่มันก็ตึงขึ้นมาเนี่ย
แล้วทุกคนมานัวกันตรงนี้กันหมดเลย
จริง
เฮ้ยพี่ขวาก็มาพี่อีกตี้มาอีก
เอา
ใช่เหรอโอ้โห
นั่นน่ะ มัน
อะไร
ฝั่งนู้นมาอีกอะ
ผมอยู่ในบ้านของผมปลอดภัยเด็ก
นั่นน่ะ
ผมเอาข้ามไปนั่น
โอ้ยมันดุจังมันดุจังเลยมันดุจังเลยมันดุจังเลย
ได้หลังก็มานะ โอเค
โอ๊ย
ไปแล้ว
รันมาแล้ว
ไปละจู้
เฮ้ย มันมาบอกผมด้วยนะ อ๋อหลังของหลัง
วิ่งวิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่าคุณ
<laughs> ผมอยาก
ผมไม่เห็นภาพเลยผมไม่เห็นภาพ
ทำไมเขามารุมแต่ตี้เราอะ
นั่นสิ
จริง อยู่ในกลางอะไรสักอย่าง
อะไรคืออยู่ๆก็นัว
ไปดู airdrop กันไหมแบบได้กอดแดงด้วย
ได้
เราเล่นเหมือนแรงเลยอ่ะ
จริง
ฝึกพี่ฝึกผมนี่แหละ
อ๋อนวดต้องให้นวด
ระดับสีแปลกๆนะคุณตัน
เฮ้ยไม่ตรงนู้นไงตรงนู้น
อ๋อ โอเคว่าดู airdrop ปุ๊บคราฟเฉยเลย
คุณพี่จะแซวผมอย่างเดียวเลย
อ้าว
คุณรันบอกได้เสมอตอน stream ปิด
โอ้โหมีแมตติฟบนทอง
สวยเนาะ
เขาวิ่งตามฟงอะไรล่ะวงมานะ
ไปแต่บ็อกซี่เลย airdrop มาครับ
ได้ผมรอตรง airdrop แล้ว
ตายตาย
ปาดไฟเดอร์100นะ เคเบิลแน่เลยทำไมมาตรงเนี้ย
ยิงยากจุ่ม
พี่
เอาแมตติฟไม่ใช่พีเค
เอา
เอาแล้วฮะเอาแล้วฮะ นานแล้วคุณบิดมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะ
ยังไม่ทำเลย
มันน่าจะมี2ตัวนะครับผมจะไม่ผิดตีเนี่ย
ผมเข้าแท้งให้
ตันเข้าไปแล้วนะ มาแตกนะพอไฟเดอร์
ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน
นะครับพอไฟเดอร์ก็แตกนะ
อะ ผมไปยิงตัวไก่ผมไม่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ บิดคนนั้นเลย
กระแตกครับคุณบิดคุณบิดต้องเอาแล้ว
บิดยิงฟรีบิดยิงฟรี ผมไปยิงตัวไก่
พี่ยิงกันอยู่ใช่ไหมผมนั่งฟาร์มป้าแป๊ะป้าแป๊ะอะ
ไปยิงตัวใกล้วะ
ตรงนี้ครับคุณบิด
<laughs> แต่อีกตัวยิงไม่โดนนะ